สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์สดชื่นแจ่มใส ยินดีต้อนรับทุกทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ราศีที่ สิบสาม ราศีรัก ที่จะรวมทุกๆราศีทุกๆดวงใจ มาไว้ด้วยกัน วันนี้เรามาให้ราศีรักและวันแห่งความสุขสดชื่นสมหวังและสมปรารถนา โดยไพ่ Oracle สำรับนี้ ส่งข้อความถึงคุณ ความรักของคุณในเดือนพฤษภานี้ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ เช็คความรักคู่รักของคุณ Deep Love ให้ความรัก ดิ่งลึกลงไปในหัวใจของคุณนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักของคุณ เซอร์ไพรส์ ในทุกๆวันมักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้คุณประหลาดใจอยู่เสมอนะคะ ขอให้คุณคงความรักษาความสดชื่นให้หัวใจของคุณสดชื่นอยู่เสมอ ด้วยการยิ้มต้อนรับพลังงานในวันนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้คุณในวันนี้ ได้คุณได้มีความเบิกบานใจ รักษาความสดชื่นไว้นะคะ ให้ความรักของคุณเต็มไปด้วยความสดชื่นและความสบายใจ เพนกวิน คู่รัก รัศมีแห่งความรักของคุณ ให้ความรักของคุณแผ่รัศมีโอบล้อมโลกของคุณไว้ด้วยกัน คู่รักศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีรักเดียวใจเดียว เป็นเดอะวันของกันและกันนะคะ คู่รักศักดิ์สิทธิ์ ความรักของคุณ ศักดิ์สิทธิ์และทรงพลัง โซ่คล้องใจ โซ่แทนความรักความภักดี ที่จะเชื่อมโยงหัวใจของคู่รักของคุณเข้าไว้ด้วยกัน อย่างที่ไม่สามารถจะตัดขาดจากกันได้เลยนะคะ ความรักคือโซ่คล้องหัวใจของคุณไว้ด้วยกัน ความรักของคุณจะไม่มีสิ่งใดสามารถทำให้คู่รักของคุณแยกจากกันได้เลยนะคะคำมั่นสัญญา หรือคำปฏิญาณเป็นสะพานที่จะเชื่อมความรักระหว่างคุณทั้งสองเข้าไว้ด้วยกันนะคะ เวลาผ่านเลยไปอย่าลืมคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ด้วยกันนะคะ ให้คำมั่นสัญญายังคงรักษาไว้เพื่อความรักของคุณจะยังคง เชื่อมโยงและเชื่อมหัวใจเข้าไว้ด้วยกันอยู่เสมอนะคะ แหวนแห่งรักเชื่อมโยงคุณทั้งสองเข้าไว้ด้วยกัน แหวนแห่งรักเชื่อมโยงความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองไว้ด้วยกัน เราจะไม่ลืมคำมั่นสัญญาที่มีไว้ให้กันนะคะ เราจะไม่ลืม ความจงรักภักดี อุทิศชีวิตของคุณด้วยความรัก เดือนนี้เดือนพฤษภาฟ้าใหม่ ให้ความรักของคุณเป็นดั่งของขวัญ ที่จะทำให้จิตวิญญาณของคุณเติบโตและงดงามนะคะ ให้ความจงรักภักดีสถิตอยู่ในหัวใจของเรา และนี่คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราพกติดตัวมาโลกนี้นะคะ ความจงรักภักดีต่อความรักในหัวใจของตัวเอง อีกหนึ่งข้อความนะคะ การฟื้นฟู การฟื้นฟูความสัมพันธ์จะนำมาซึ่งความเข้าใจ การฟื้นฟูความสำคัญจะคอยย้ำเตือนความรักและความสัมพันธ์ที่เรามีไว้ให้กัน เวลาอาจจะนำพาสิ่งต่างๆมากมายมาสู่ชีวิตคู่ของคุณ อย่าลืมที่จะรักษาความสัมพันธ์ ระลึกถึงความหลัง ฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้สดชื่นอยู่เสมอนะคะ ความรักของคุณเต็มไปด้วยความสดชื่นสดใสสบายใจ วันนี้ให้ไพ่ทารอตเช็คย้ำเตือนพลังงานความรักของคุณ ความรักของคุณเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ให้พี่ไพ่ไกด์ไลน์ส่งพลังความรัก คู่รักศักดิ์สิทธิ์ คู่รักมั่นคง คู่รักที่ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปก็ยังคงรักกันอยู่เสมอนะคะ The Empress พลังงานของ The Empress ผู้ที่เต็มไปด้วยความสุขความสมหวัง และความสมปรารถนาอยู่เสมอ The Empress ผู้ที่ถูกรักและเป็นผู้ที่โอบกอด ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักพลังงานของ The Empress จักรพรรดินี ผู้ที่มีความอบอุ่น แสงสว่างแห่งความรักของเธอโอบกอดและมีความสุขสบายใจนะคะ The Empress ผู้ที่ถูกรักอยู่เสมอ และเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความใจดี ความรักของคุณอบอุ่น และสบายใจเสมอนะคะ ความรักของคุณ Nine of Wands เพราะว่าสิ่งไหน ที่ทำให้ มันยุ่งยากลำบากต่อชีวิตคู่ของคุณ คุณจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไป เพื่อยังคงรักษาความรักและความสัมพันธ์ของคุณไว้ ไม่มีสิ่งใดจะทำให้ความรักและความสัมพันธ์ของคู่คุณ แยกจากกันได้เลยนะคะ เราจะไม่แยกจากกัน อย่าให้สิ่งใดมาล่อลวงเอาความรักของคุณ ทั้งสองไปนะคะ หกดาบ คือการที่คุณจะต้อง ออกจากห้วงเวลาของความ ที่ทำให้ชีวิตคู่ของคุณ ไม่มีความสุข และ ออกจากจุดนั้นเพื่อยังคงรักษา ความรักและความสัมพันธ์ไว้ ต่อจะให้เจออีกกี่ดาบ คุณก็ยังคงยืนยันความรักของคุณ อยู่เสมอนะคะ ยืนยันพลังงานความรักของคุณอยู่เสมอ เราจะไม่แยกจากความรัก King of Swords ราชาแห่งดาบ เพราะว่าคู่ของคุณ ก็ยังคงรักคุณผู้เดียว และมั่นคงเพียงคุณเสมอ ความรักและความศรัทธา ความจงรักภักดีที่เขามีต่อความรัก มั่นคง เข้มแข็งและทรงพลัง ราชาแห่งดาบ ผู้ยึดมั่นในคุณงามความดี ผู้ที่มีศรัทธาและเต็มเปี่ยม ไปด้วย ความรักที่มั่นคงนะคะ ความรักมั่นคง ยังคงอยู่กับคุณ The Tower บางสิ่งบางอย่าง อาจจะเกิดขึ้นรวดเร็ว และอาจจะทำให้คุณเซอร์ไพรส์ประหลาดใจ สิ่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อบางสิ่งจบลงสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นเสมอ สิ่งไหน ที่ไม่ใช่ของคุณ สิ่งนั้นจะยังไม่อยู่กับคุณในเวลานี้นะคะ จงมั่นใจในความรักของคุณ ไม่มีสิ่งใดจะทำให้ความรักของคุณ แยกห่างจากกันนะคะ ขอให้สิ่งต่างๆที่ทำให้ชีวิตคู่ของคุณ ต้องพบเจอแต่ปัญหาขอให้สิ่งนั้นจบสิ้น นับจากวันนี้ไปนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ห้าดาบ ใช่ค่ะ สิ่งที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณไม่มีความสุขไปบ้าง แต่ขอให้คุณจงรื้อฟื้นความรักความสัมพันธ์คู่ของคุณให้แน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะคะ อย่าให้สิ่งใด มาทำให้ชีวิตรักของคุณ ต้องแยกจากกันง่ายๆนะคะ ยังคงมั่นคงและรักษาความรักไว้ อย่าลืมคำมั่นสัญญาที่เคยมีให้ไว้ต่อกัน The Magician คุณ ผู้สามารถเสกสรรทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง คุณมีพลังงานของความรัก ความมั่นคง ความศรัทธา และ สิ่งเหล่านี้ จะยังคงอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ คุณผู้ สามารถเสกสรรชีวิตและสร้างชีวิตของคุณให้งดงามได้ ด้วยตัวคุณเอง ผู้รู้ ผู้เข้าใจ และผู้มั่นคง ไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำให้ชีวิตคู่ของคุณ ต้องแยกจากกันนะคะ ใต้สำรับ เป็น The High Priestess คู่ของคุณเป็นคู่รักที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงพลัง Two of Cups ความรักของคุณยังคง รักษาความสดชื่นเบิกบานและเติมเต็ม สิ่งดีๆให้กันอยู่เสมอ คู่รัก Two of Cups สอง เมษายน ความรักของคุณมั่นคงและทรงพลัง เติมความรักซึ่งกันและกันเข้าอกเข้าใจ คู่รักศักดิ์สิทธิ์ Two of Cups สอง เมษา ความรักของคุณสดใสมั่นคง ไม่มีสิ่งใดที่จะมาแยกคู่รักของคุณจากกันได้นะคะ สอง เมษา คู่รักทรงพลัง นิชาขอให้ความรักของคุณมั่นคงสดชื่น เต็มไปด้วย สิ่งดีๆ ขอให้ ชีวิตคู่ของคุณเต็มไปด้วยความสุขความสมหวังความสำเร็จและความสมปรารถนานะคะ ชาสวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ